เลดี้ปรางตอนไร้เมคอัพเป็นอีกหนึ่งสาวสวยในวงการบันเทิงที่มีแฟนคลับติดตามมากมายค่ะสำหรับปรางกนาดาหรือที่หลายคนเรียกกันว่าเลดี้ปรางที่มีผลงานในวงการมากมาย และโด่งดังอย่างมากจากบทบาทแม่หญิงจันวาดในละครบุพเพสันนิวาสจากนั้นไม่ว่าปรางจะเล่นละครเรื่องไหน หรือว่ามีผลงานอะไร ก็มีแต่คนจับตามอง แต่ถ้าหนุ่มๆคนไหนจะขายขนมจีบนั้น คงจะต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าปรางนั้นมีหวานใจอยู่แล้วนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นแรปเปอร์หนุ่มหล่อโต้งทูพีนั่นเองค่ะ มีโมเมนต์หวานๆออกมาอยู่บ่อยๆ แม้ว่าคู่นี้เขาจะเคยเลิกรากันไปแล้วหนึ่งครั้ง แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็หวนกลับมารักกันอีกครั้ง ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะหวานมากๆเลยค่ะ จนตอนนี้แฟนๆลุ้นกันหนักมาก ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที แต่ถึงแม้ว่าจะมีแฟนแล้ว แต่ว่าเรื่องของความแซ่บของปรางนั้นไม่เคยแผ่วเลยนะคะ มักจะโพสต์ภาพอวดความร้อนแรง เว้านิดๆแหวกหน่อยๆลงใน IG อยู่เสมอ แฟนๆ กดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญหุ่นดีมากๆ แถมปรางนั้นยังได้รับฉายาว่าเจ้าแม่เอวลอย ก็เพราะว่าลุคส่วนใหญ่ของปรางนั้นจะใส่เสื้อเอวลอยอวดหน้าท้องสุดเป๊ะปัง แทบไม่มีส่วนเกินเลยจริงๆค่ะ แถมยังน่ารักสดใสมากอีกด้วย ซึ่งหลายๆ คนคงจะคุ้นกันดีกับภาพความสวยของปรางที่มาพร้อมกับทั้งเสื้อผ้าหน้าผม แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องใบหน้าสดๆ ที่ไร้เมคอัพของปรางกันว่าจะเป็นอย่างไร จะรอดหรือจะร่วง บอกเลยค่ะว่าไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆแล้ว ปรางนั้นก็ไม่ทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวังค่ะ เพราะว่าขนาดใบหน้าสดไร้เมคอัพยังดูสวยใสมากๆ สาบานนะคะว่านี่คือสาวที่อายุ 30 ปี ไว้จึ้งไม่ไหว แม้ว่าปรางจะไม่ได้แต่งหน้าแต่ก็ยังดูสวยออร่าเปล่งปลั่งประกาย ดูสวยธรรมชาติ โครงหน้าเป๊ะปังมากๆเลยทีเดียวค่ะ คิ้วตา จมูกปากเป๊ะปังมากๆเลยค่ะ บอกเลยค่ะว่าน้อยคนที่หน้าสดแล้วจะรอด